หากพูดถึงอัลบั้มที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของ AC/DC เชื่อว่าทุกคนต้องนึกถึงอัลบั้ม Back in Black นี่คืออัลบั้มของ AC/DC ที่ประสบความสำเร็จระดับปรากฏการณ์ มันขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งที่ UK และอยู่วนเวียนบนชาร์ตบิลบอร์ดถึง 131 สัปดาห์ Back in Black ติดอันดับ 2 ในอัลบั้มที่ขายดีที่สุดตลอดกาล เป็นรองแค่เพียง Thriller ของ Michael Jackson แต่สิ่งที่น่าสนใจไปกว่าความยิ่งใหญ่ของอัลบั้มชุดนี้ คือความเป็นมาที่ไม่ธรรมดา ความเป็นมาที่เปลี่ยนชีวิตของ AC/DC ไปตลอดกาล ย้อนกลับไปปลายยุค 70 วง AC/DC ถือเป็นวงดนตรีจากออสเตรเลียที่กำลังมาแรง พวกเขาเขย่าวงการเพลงด้วยร็อกแอนด์โรลขนาดแท้ ผ่านเสียงร้องของ Bon Scott เสียงของเขาไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ มันมีความแหบกร้าน ยียวน บางทีก็เหมือนเสียงของคนขี้เมาที่เพิ่งซัดวอดก้าไป5ขวดรวด หลายคนอาจเคยได้ยินเพลง TNT It's a Long Way to the Top หรือแม้แต่เพลงร็อกอมตะอย่าง Highway to Hell นั่นแหละครับ คือเพลงในยุคสมัยที่บอน สก็อตเป็นคนร้อง และในขณะที่วงกำลังไปได้สวย ฝันร้ายของ AC/DC ก็มาเยือน วันที่ 19 กุมภาพันธ์ ปี 1980 Bon Scott ได้เสียชีวิตจากภาวะพิษแอลกอฮอล์เฉียบพลัน ซึ่งมาจากการดื่มสุราแบบเกินลิมิต Bon Scott ได้จากโลกนี้ไปด้วยวัยเพียง 33 ปี ในประวัติศาสตร์ดนตรีเนี่ย การที่นักร้องนำเสียชีวิตลง ถือเป็นเรื่องคอขาดบาดตายมากๆครับ เพราะมันอาจจะเป็นจุดจบของวงวงนั้นเลยก็ได้ มีหลายวงครับที่ตัดสินใจยุบวงทันทีหลังจากที่นักร้องนำเสียชีวิต ไม่ว่าจะเป็น The Doors T-Rex Nirvana หรือแม้กระทั่ง Linkin Park ที่อนาคตยังไม่รู้เลยว่าวงจะไปในทิศทางไหน การจากไปอย่างกระทันหันของ Bon Scott ทำให้วงต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ พวกเขาจะหยุดแค่นี้หรือไปต่อ พวกเขาเลือกไปต่อครับ AC/DC หาทางออกด้วยการออดิชั่นหานักร้องนำคนใหม่ มีหลายคนครับที่วงอยากทาบทาม แต่มีคนหนึ่งที่มีภาษีโดดเด่นกว่าคนอื่น เขาคนนั้นคือ ไบรอัน จอห์นสัน แห่งวงจอร์ดี้ ที่บอกว่าเขาเนี่ยมีโอกาสมากกว่าคนอื่นก็เป็นเพราะว่า ตอนที่ Bon Scott ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาเคยชื่นชมสไตล์การร้องของไบรอัน จอห์นสันให้เพื่อนๆฟัง และคนอย่าง Bon Scott นะครับเขาไม่ค่อยเปิดปากชมใครเท่าไหร่นัก นั่นหมายความว่าไบรอัน จอห์นสันอาจเป็นคนที่พวกเขาตามหาอยู่ก็ได้ หลังจากการทาบทามไบรอัน จอห์นสันเดินทางมาออดิชั่นที่ลอนดอน เขาให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นว่าทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมาก เคมีระหว่างไบรอันกับวงเข้ากันได้อย่างน่าอัศจรรย์ วงก็ถูกใจกับเสียงร้องทะลุปอดของไบรอัน และในที่สุดไบรอัน จอห์นสันก็กลายเป็นนักร้องนำคนใหม่ของ AC/DC อย่าลืมนะครับว่า AC/DC เพิ่งจะเสียเพื่อนรักอย่าง Bon Scott ไปเมื่อ 6 สัปดาห์ที่แล้ว หลายวงอาจหยุดพักเพื่อทำใจ แต่ AC/DC เลือกที่จะเดินหน้าทำอัลบั้มชุดต่อไปทันที การทำเพลงชุดนี้มีความไหลลื่นใช้เวลาไม่ถึงเดือน ทางด้านไบรอัน จอห์นสันอาจพบกับปัญหาเรื่องการอัดร้องบ้าง แต่ถึงแม้จะมีคาแรคเตอร์เสียงที่แตกต่างกับ Bon Scott แต่เสียงของเขากลับเข้ากับดนตรีของ AC/DC ได้อย่างน่าประหลาด และเพลงต่างๆ ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Hell's Bells
Hell's bells!
Shoot to Thrill
Shoot the thrill! Play to kill! I got
You Shook Me All Night Long
shook me out!
และ Back in Black โดยแท็กหลังเนี่ยครับยังถูกนำไปใช้ตั้งชื่ออัลบั้มพร้อมกับถมปกอัลบั้มให้เป็นสีดำล้วน เพื่อไว้อาลัยให้กับมิตรสหายที่จากไป Bon Scott จากวงที่หลายคนมองว่าจะไปไม่รอด การเข้ามาเติมเต็มของไบรอัน จอห์นสัน เปลี่ยน AC/DC กลับมาคืนชีพราวกับนกฟีนิกซ์ นี่ไม่ใช่แค่อัลบั้มที่สร้างบารมีและความยิ่งใหญ่ให้กับ AC/DC มันยังเป็นผลงานที่ต้องการหวนระลึกถึงบอน สก็อตเพื่อนรักที่ลุยกันมาตั้งแต่ต้น ถึงแม้จะผ่านมาแล้วกว่า 40 ปี ปัจจุบันอัลบั้ม Back in Black ยังมีอิทธิพลกับ Pop Culture มาโดยตลอด อย่างเพลง Back in Black เนี่ยก็ถูกใช้ประกอบหนังใน Iron Man ภาคแรก หรือ Shoot to Thrill ใน Iron Man ภาค 2 รวมถึงภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ อีกมากมาย เช่นเดียวกับวงการแฟชั่น อย่างล่าสุดแบรนด์สตรีทชื่อดัง DC ก็ได้มีการร่วมงานกับ AC/DC ออกคอลเลคชันพิเศษสะเทือนกระเป๋าตังค์มาครบทั้งทีเชิ้ตฮูดดี้รองเท้า หมวก บีนี่ บางลายในคอลเลคชันนี้ก็ยังได้คอนเซปต์มาจาก 2 อัลบั้มดัง Highway to Hell กับ Back in Black ที่เราเพิ่งพูดถึงกันไป สำหรับใครสนใจคอลเลกชัน DC x AC/DC สามารถซื้อได้ที่ช็อป DC รายละเอียดเพิ่มเติมติดตามได้ที่เพจ DC Thailand ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ For those about to rock, we salute you.
For those about to rock.